สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นค่ะ ไม่ใช่เย็นสินะคะ ตอนกลางคืนเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในห้องเรียนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่พิเศษมากๆเลยมาคุยกับทุกท่านค่ะ เพราะว่าเราได้ไปสืบเสาะหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้มีความกระจ่าง เพื่อให้ทุกคนได้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ดินนะคะ วันนี้ก็จะมากันในเรื่องของ ทำเลนะคะ ว่าทำเลเนี่ยที่ดินทำเลดีเป็นอย่างไร ทำเลที่จริงแล้วมันคืออะไรนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะมักจะมักจะได้ยินหรือได้ฟัง ท่านที่เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ หรือทั้งนายหน้าหรือทั้งเจ้าของที่ดินก็แล้วแต่ค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าที่ดินทำเลดีนะ เวลาจะซื้อต้องดูที่ทำเล หรือเวลาจะลงทุนจริงๆอ่ะต้องดูที่ทำเลให้ดีทำเลเพื่อเพราะว่าทำเลก็คือแหล่งที่จะทำเงินให้กับเราใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามาดูกันค่ะว่า คำว่าทำเลจริงๆน่ะความหมายคืออะไรนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยแน่นอนละค่ะพอเราเรียกว่าทำเลหรือ location เนี่ยเราก็จะมุ่งตรงไปที่พิกัดหรือตำแหน่งของที่ดินแปลงนั้นๆหรือสถานที่ใกล้เคียงหรือการเข้าถึงแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงอ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของทำเลนะคะว่ารายละเอียดของทำเลมันคืออะไรแล้วเวลาที่เราซื้อที่ดินแต่ละครั้งนะคะทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับทำเลนะคะวันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้กันค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อ่าวันนี้อาจจะออกแนวออกแนวทางการนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราได้ยินคำว่าทำเลมาบ่อยอะค่ะวันนี้ก็เลยจะพามาชี้แจงในเรื่องของทำเลจริงๆเพื่อที่ว่าในหัวข้อถัดไปเนี่ยในวันถัดไปเราก็ค่อยจะเจาะลึกลงไปอีกทีนึงว่าทำเลแต่ละที่เนี่ยมันเหมาะกับอะไรทำเลแต่ละที่เราควรจะดูอย่างไรว่าทำเลที่เราเลือกเนี่ยมันตรงกับจริตเราไหมมันตรงกับวัตถุประสงค์เราไหมแบบนี้ค่ะก็จะมาดูกันเรื่องนี้กันนะคะอันแรกเลยก็คือว่าคำว่าทำเลเนี่ยแน่นอนละค่ะเราจะหมายถึงพิกัดหรือตำแหน่งของที่ดินที่อยู่ใช่ไหมคะหรืออาจจะบอกว่าทำเลหรืออาจจะบอกว่าพิ มุมมองของที่ดินแปลงนั้นต่อมูลค่าของที่ดินหรือตำแหน่งที่ดินของแปลงนั้นต่อมูลค่าของที่ดินเป็นอย่างไรเราก็จะเรียกว่าทำเลเหมือนกันนะคะอย่างเช่นว่าทำเลถ้าเป็นถ้าเป็นต่างจังหวัดใช่ไหมคะอย่างระยองในเขตระยองเนี่ยก็จะมองว่าเออทำเลดีอาจจะอยู่ในที่ใกล้ไฟแดงใกล้ห้างสรรพสินค้าที่ติดถนนหลักถนนกว้างถนนเมนหลักถนนที่สามารถเชื่อมไปที่ต่างอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือคำว่าทำเลนะคะแต่ว่าประโยชน์ของทำเลเนี่ยก็คือว่าเราจะมองได้ว่าทำเลตรงนั้นมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายเช่นทำเลตรงนั้นสามารถทำได้ทั้งบ้านทั้งทั้งโรงแรมทั้งห้างสรรพสินค้าหรือตลาดแบบนี้ค่ะนี่จะเป็นทำเลที่แบบมีศักยภาพมากๆแต่คราวนี้ ทำเลมันไม่ได้มีแค่เฉพาะที่ตั้งมันไม่ได้มีเฉพาะสถานที่ใกล้เคียงเรามาดูกันค่ะว่าองค์ประกอบลึกๆแล้วเนี่ยของทำเลมีอะไรบ้าง เวลาที่เราเขียนตรงนี้มันอาจจะดูกลับหน้าไปหน่อยนะคะดังนั้นท่านไหนที่ที่ฟังไว้ด้วยกันก็ถ้าเกิดสะดวกจดก็จดไปด้วยนะคะเพราะว่าในองค์ประกอบของในองค์ประกอบของที่ดินนะคะทุกคนจะได้เห็นรายละเอียดลงไปปลีกย่อยแล้วก็จะได้รู้รายละเอียดลึกๆอะค่ะว่าทำเลเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันแรกเลยนะคะองค์ประกอบก็คือเราเรียกว่าเป็นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อันที่หนึ่งนะคะ ที่ตั้ง ทาง ภูมิศาสตร์ งงไหมเอ่ยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ถ้าเกิดเป็นทางทางทางวิชาการนะคะคำว่าที่ตั้งภูมิศาสตร์ก็คือว่าสภาพ อ่ะสภาพของที่ดิน ที่ดินตรงนั้นตั้งอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรตำบลอะไรหมู่บ้านอะไรซอยอะไรติดถนนเส้นไหนถนนเมนหลักหรือถนนในซอยหรือเป็นถนนที่แบบตัดใหม่เข้าไปแบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์หมายความว่าสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราสามารถนึกภาพได้เห็นว่ามันอยู่ตรงนี้สามารถที่จะชี้จุดลงไปสามารถที่จะจิ้มใน Google Map ได้แบบนี้ค่ะเราเรียกว่าเป็นตำแหน่งทางภูมิศาสตร์นะคะแล้วก็อีกมุมนึงก็คือ ที่ตั้งตรงนั้นเนี่ยมันติดแหล่งน้ำติดทะเลติดภูเขาหรือไม่สภาพดินสูงต่ำหรือว่าเป็นที่ลุ่มเป็นที่ดอนแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นลักษณะสภาพทางภูมิศาสตร์ซึ่งองค์ประกอบตรงนี้ค่ะมันจะบ่งบอกถึง หนึ่งมูลค่าของที่ดินสองการสร้างอรรถประโยชน์ของตรงนั้นนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าที่ดินตรงนั้นใกล้แหล่งน้ำใกล้แหล่งธรรมชาติแน่นอนนะคะมันนอกจากมันจะทำเป็นที่อยู่อาศัยมันยังทำเป็นที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์ยังทำเป็นร้านค้ายังทำเป็นคาเฟ่ได้นะคะดังนั้นที่ตั้งที่เป็นลักษณะภูมิศาสตร์เราก็ต้องให้ความสำคัญด้วยเหมือนกันเพราะอย่างเช่นที่ดินบางแปลงใช่ไหมคะอยู่ติดถนนเส้นหลักแต่พอเราไปดูจริงๆแล้วเอ้าที่ดินแปลงนั้นมันต่ำกว่าระดับถนนมากๆเลยนอกจากจะต่ำกว่าระดับถนนแล้วเพื่อนบ้านข้างเคียงเขายังถมที่ขึ้นมาสูงเลยดังนั้นเวลาเราจะซื้อค่ะราคาที่ดินที่เราได้มันจะต้องบวกเข้าไปกับค่าปรับปรุงค่าถมค่าปรับทัศนียภาพของเขาให้มันดีขึ้นมาพอปรับทัศนียภาพของเขาขึ้นมาหรือปรับถมที่ดินให้มันสูงขึ้นมาแล้วมันจะยังสามารถทำบ้านได้ไหมมันจะยังสามารถทำอพาร์ตเมนต์ได้ไหมหรือไม่ค่ะหรือไม่ปรับขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะคะนี่คือเป็นเรียกว่าเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ของทำเลที่ตั้งนะคะดังนั้นก่อนที่เราจะบอกว่าทำเลดีหรือทำเลไม่ดีให้ดูตรงนี้ด้วยก็คือเป็นองค์ประกอบอันที่หนึ่งของคำว่าทำเลค่ะนี่คือ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อย่าลืมนะคะที่ตั้งภูมิศาสตร์ก็คือจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านถนนเส้นไหนซอยอะไร แล้วก็สภาพดินเป็นอย่างไรใกล้อะไรบ้างในบริเวณแถวนั้นนะคะนี่คือเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ของที่ตั้งนะคะอันที่สองก็คือ อันที่สองคือระบบ การเข้าถึง แล้วก็ คมนาคม ระบบการเข้าถึงและคมนาคมขออนุญาตเขียนไว้หน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ระบบการเข้าถึงและคมนาคมความหมายก็คือว่าก็จะเป็นว่าการเข้าถึงเป็นอย่างไรถนนเป็นสาธารณะหรือไม่ถนนสาธารณะเส้นนั้นกว้างเท่าไหร่สภาพถนนเป็นแบบไหนเป็นคอนกรีตหรือเป็นดินหรือเป็นยางมะตอยแบบนี้ค่ะแล้วก็ถนนเส้นนั้นขึ้นตรงต่อใครกรมทางหลวงเทศบาลอบตหรือเป็นถนนพระราชจำยอมแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นลักษณะอันที่สองที่เป็นในเรื่องของการเข้าถึงและระบบคมนาคมของที่ดินแปลงนั้นของทำเลนั้นนะคะดังนั้นนะคะเหล่านี้ค่ะมันมีผลต่อราคานะอย่างเช่นถนนเส้นนั้นเป็นถนนทางหลวงที่มีความกว้างมากๆแบบนั้นนะคะแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยบ้านเรือนจะยังไม่เยอะแต่มูลค่ามันก็จะเพิ่มตามมันมูลค่ามันก็จะเพิ่มตามระยะเวลาถูกไหมคะเพราะว่าพอมีถนนกว้างเนี่ยโอกาสในการพัฒนาโอกาสในการที่จะมีโครงการจากทางรัฐเข้าไปพัฒนาปรับปรุงต่างๆเนี่ยมันมีมากขึ้นดังนั้นราคาที่ดินตรงนั้นมันก็จะปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากข้อที่สองก็คือ การเข้าถึงและการคมนาคมนะคะ อีกมุมนึงนะคะ ถนนนะคะนอกจากว่ามันจะเป็นถนนเส้นเดิมที่มันมีอยู่แล้ว เราอย่ามองข้ามถนนตัดใหม่นะคะ ที่มันตัดเข้าไปยังเส้นทางค่ะ เพราะว่าถนนตัดใหม่ตรงนั้นแหละค่ะ มันจะบ่งบอกถึงอนาคตการขยายตัวของชุมชนเมือง การขยายตัวของที่อยู่อาศัย การขยายตัวของเศรษฐกิจ และก็ที่สำคัญคือมูลค่าเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความสะดวกของถนน ดังนั้นนะคะ ถนนเส้นไหนที่เป็นถนนตัดใหม่ตรงนั้นนะคะ ก็อย่ามองข้าม ก็อย่ามองว่ามันเป็นทำเลที่ไม่ดี ให้เรามองไปที่ ให้เรามองไปที่อนาคต สาม ปี สี่ ปี หรือ สิบ ปีข้างหน้าค่ะ เหมือนอย่างเช่นถ้าใครอยู่บ้านฉางค่ะจะนึกภาพถนนบุรพาพัฒน์ได้ออกใช่ไหมคะ สมัยก่อนเมื่ออาจจะสิบกว่าปีที่แล้วถนนบุรพาพัฒน์ถือว่าเป็นถนนตัดใหม่ที่เชื่อมระหว่างนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดกับถนนสุขุมวิทแน่นอนละค่ะสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันยังเป็นพื้นที่ที่โล่งๆใช่ไหมคะเป็นอาจจะเป็นที่นาบ้างอาจจะเป็นที่ปลูกมันสำปะหลังบ้าง แต่พอเริ่มมีถนนพอเริ่มตัดถนนเข้ามาเริ่มแตกเป็นถนนดินพอเป็นถนนดินโอเคราคาที่ดินที่อยู่ริมถนนก็ปรับสูงขึ้นพอถัดมาเริ่มมีบ้านพักอาศัยเริ่มเป็นคอนกรีตราคาก็ปรับสูงขึ้นพอเริ่มเป็นคอนกรีตอย่างเดียวไม่พอมีเลนสวนทางกันสองฝั่งราคาก็ปรับขึ้นอีกเป็นหลายๆเท่าเลยค่ะจากสมัยก่อนอาจจะแบบล้านกว่าบาทปัจจุบันเนี่ย เจ็ดแปด ล้านแล้วนะคะนี่คือเป็นเรื่องของการคมนาคมเรื่องของถนนที่เข้าถึงเรื่องของสภาพถนนในที่ตั้งนั้นๆที่มันมีผลต่อราคานะคะที่มันเป็นองค์ประกอบอีกสำคัญของคำว่าทำเลค่ะเหมือนอีกเส้นทางนึงที่เป็นถนนตัดใหม่ที่เรากำลังจะทำให้ลูกค้าอยู่นะคะแล้วก็เป็นที่ดินที่เราประกาศขายอยู่ปัจจุบันก็คือเป็นที่ดินแบ่งขายที่อยู่ซอยพยูนหกทับหนึ่งซึ่ง ตรงนั้นก็เป็นถนนตัดใหม่เหมือนกันเราตัดใหม่ขึ้นมามีความกว้างของถนนอยู่ที่แปดเมตรนะคะแล้วก็เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างซอยหกทับหนึ่งซอยพยูนหกทับหนึ่งเชื่อมไปยังซอยพยูนสิบอะค่ะซึ่งแน่นอนละค่ะเพราะมันเป็นถนนสายเชื่อมมันก็จะเริ่มมีการสัญจรไปมาระหว่างผู้คนที่อยู่ซอยหกทับหนึ่งที่จะเดินทางไปที่ซอยพยูนสิบแบบนี้แหละค่ะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือสามารถที่จะเดินทางจากซอยพยูนหกทับหนึ่งไปยังถนนพลานี่แหละค่ะเป็นเส้นทางที่ทำเชื่อมเอาไว้ให้ลองนึกดูค่ะว่าพอเริ่มมีผู้อยู่อาศัยหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามการขยายตัวของที่การขยายตัวของที่อยู่อาศัยมากขึ้นเส้นทางการจราจรมีการสัญจรไปมามากขึ้นมูลค่าของที่ดินมันก็จะแบบสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นนะคะนี่คือคำว่าองค์ประกอบของที่ดินจากการเข้าถึงและก็จากการคมนาคมนะคะทำให้แบบว่าเวลาที่เรามองเรื่องของทำเลนอกจากจะดูสภาพภูมิศาสตร์ก็ต้องดูเรื่องของการคมนาคมเข้าถึงด้วยเช่นเดียวกันคือการสัญจรไปมาเพื่อจะเข้าถึงแปลงค่ะมันสะดวกแค่ไหนมันใช้เวลาเยอะแค่ไหนแบบนี้ค่ะนี่คือองค์ประกอบของทำเลอันที่สองนะคะ องค์ประกอบของทำเลอันที่สามที่เราจะมองข้ามไม่ได้ก็คือชุมชนโดยรอบหรือสภาพแวดล้อมโดยรอบนะคะอันที่สาม สภาพแวดล้อม หรือชุมชนนะคะ ซึ่งสภาพแวดล้อมหรือชุมชนตรงนี้ค่ะมันจะเกี่ยวเนื่องกับหนึ่งจำนวนผู้คนที่อยู่อาศัยในนั้นสองลักษณะของผู้อยู่อาศัยตรงนั้นทำอะไรบ้างอย่างเช่นจะเป็นเฉพาะที่อยู่อาศัยเป็นหอพักเป็นตึกเป็นตึกอาคารพาณิชย์หรือเป็นแหล่งที่ทำการค้าต่างๆแบบนี้ค่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันมีผลต่อคำว่าทำเลมันเป็นองค์ประกอบของคำว่าทำเลเหมือนกันเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเหล่านี้มันมันจะเป็นการดึงดูดของผู้คนที่เข้าไปสนใจก็จะเป็นผู้คนที่ชอบสิ่งแวดล้อมเดียวกันเช่นถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้นเป็นที่อยู่อาศัยกับทั้งหมดใช่ไหมคะดังนั้นผู้คนที่สนใจที่ดินในทำเลนั้นก็สนใจเอาไปทำที่อยู่อาศัยหรือทำเลตรงนั้นสภาพแวดล้อมเป็นตึกแถวเป็นร้านค้าเป็นอาคารพาณิชย์หรือเป็นเป็น ออฟฟิศให้เช่าแบบนี้ค่ะก็จะดึงดูดผู้คนที่สนใจออฟฟิศให้เช่าสนใจตึกแถวสนใจทางการทำการค้าดังนั้นมูลค่าของที่ดินมันก็จะปรับตามสภาพแวดล้อมตรงนั้นเช่นเดียวกันนี่ค่ะเป็นองค์ประกอบอันที่สามของทำเลที่ตั้งนะคะดังนั้นท่านไหนที่แบบว่ากำลังจะมองหาที่ดินทำเลดีก็ต้องชี้ชัดไปด้วยนะคะทำเลดีของเราเนี่ยเราเน้นไปที่อะไรเราเน้นไปที่สภาพภูมิศาสตร์ที่ใกล้ทะเลใกล้ภูเขาใกล้แหล่งท่องเที่ยวหรือเราเน้นทำเลที่ถนนเข้าถึงง่ายการคมนาคมขนส่งสะดวกเราก็ไปเน้นที่ถนนเส้นหลักโดยที่ไม่จำเป็นต้องมองว่ารอบข้างเนี่ยเขามีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ยังมีร้านค้าหรือยังมีสถานที่ใกล้เคียงอะไรเราอาจจะไม่ได้สนใจเราสนใจเฉพาะตรงถนนที่กว้างนะคะหรืออันที่สามก็คือชุมชนหรือสภาพแวดล้อมรอบข้างตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่จะบ่งบอกได้ว่าความชอบของเราเนี่ยชอบแบบนั้นไหมเพราะว่าอย่างที่ชุมชนบางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าราคาที่ดินมันจะดีหรือทำเลมันจะเป็นสิ่งที่ดีมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อที่ดินตรงนั้นไปทำอะไรถ้ามันอยู่ในที่ชุมชนถ้ามันอยู่ในที่ที่แบบว่ามีผู้คนอาศัยอยู่เยอะแยะแต่เราต้องการที่จะทำเป็นโรงงานเราต้องการที่จะทำเป็นร้านซ่อมรถแบบนี้ค่ะทำเลตรงนั้นมันก็จะไม่เหมาะดังนั้นนะคะการพิจารณาเรื่องทำเลนอกจากจะดูองค์ประกอบที่เรากล่าวไปแล้วทั้งหมดแล้วยังต้องดูวัตถุประสงค์ที่เราจะซื้อที่ดินไปด้วยนะคะว่าเราซื้อไปทำอะไรเราจะได้เลือกทำเลที่มันเหมาะกับวัตถุประสงค์ของเราเหมาะกับธุรกิจที่เรากำลังจะมองหานะคะนี่เป็นองค์ประกอบอันที่สามเนาะ องค์ประกอบอันที่สี่ขาดไม่ได้เลยก็คือแนวโน้มการพัฒนา แนวโน้มขออนุญาตเขียนนะคะแนวโน้ม การพัฒนา ความหมายความหมายของแนวโน้มการพัฒนานะคะความหมายก็คือว่า มันมีโครงการพัฒนาใดๆในพื้นที่บริเวณนั้นหรือไม่หรือที่ดินบริเวณนั้นสามารถแปลงไปเป็นการใช้ประโยชน์ได้หลากหลายหรือไม่แบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นโครงการที่แบบแนวโน้มของการพัฒนาพื้นที่นะคะอย่างเช่นว่าสมมุติว่าบางท่านนะคะไม่ได้ต้องการที่ดินที่จะทำบ้านไม่ได้ต้องการที่ดินที่จะทำการพาณิชย์ใดๆแต่ต้องการที่จะซื้อที่ดินเก็บ ซื้อที่ดินที่ซื้อที่ดินที่จะเก็บไว้ในอนาคตดังนั้นนะคะเวลาที่เราเลือกที่ดินที่จะซื้อเก็บในอนาคตหรือทำกำไรในอนาคตหรือเอาไว้ขายในอนาคตแนวโน้มการพัฒนาเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเช่นว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันพัฒนาเป็นอะไรได้บ้างถ้าสมมติพื้นที่ตรงนั้นมันพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเดียวนั่นหมายความว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย เราก็ต้องดูอีกทีว่าที่อยู่อาศัยประเภทไหนประเภทบ้านเดี่ยวประเภทคอนโดหรือประเภทที่เป็นแบบทำตึกสูงๆแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงคือองค์ประกอบอันที่สี่นั่นเองที่เป็นในเรื่องของแนวโน้มการพัฒนาแต่ถ้าสมมุติที่ดินแปลงนั้นที่เราซื้อเก็บไว้แนวโน้มการพัฒนาสามารถทำได้ทั้งที่อยู่อาศัยร้านค้าแหล่งท่องเที่ยวหรืออนาคตเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่จะตัดถนนผ่านหน้าแปลงเราแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้ล่ะที่ดินของเรามันมีมูลค่ามากขึ้นมันสามารถปรับราคาได้อย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะซื้อที่ดินแต่ละแปลงอะค่ะไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะปัจจุบันมันอยู่ในป่าปัจจุบันมันไม่มีผู้คนเดินผ่านเลยมันจะไม่มีมูลค่าแต่เราต้องมองไปถึงว่าอนาคตมันจะมีโอกาสพัฒนาเป็นอะไรได้บ้างเหมือนอย่างในพื้นที่บ้านฉางหรือเหมือนอย่างในพื้นที่แบ่งขายในซอยพยูนหกทับหนึ่งนะคะซึ่งเราก็มองว่าโอกาสในการพัฒนาเนี่ยพื้นที่รายล้อมตรงนั้นเนี่ยโอกาสในการพัฒนาแน่นอนต้องพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยเพราะว่าต้นซอยหกทับหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยแปลงข้างเคียงก็มีพื้นที่ถึงสามสิบสี่ไร่อ่าสี่สิบห้าไร่อีกด้านนึงก็คือห้าสิบสี่ไร่อีกด้านหลังก็ประมาณเกือบสี่สิบกว่าไร่เช่นเดียวกันซึ่งแปลงขนาดใหญ่แบบนี้แน่นอนละค่ะ ด้วยพื้นที่ผังสีส้ม ไม่สามารถจะทำเป็นโรงงาน ไม่สามารถจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยพื้นที่ประมาณนี้ แต่มันใกล้แหล่งท่องเที่ยวคือหาดพะยูน ดังนั้นพื้นที่ใกล้เคียงแน่นอนก็ต้องถูกพัฒนาไปเป็นที่อยู่อาศัย พื้นที่แปลงของเราที่แบ่งขายในซอยหกทับหนึ่งอะค่ะ ก็เลยมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในด้านที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกัน รองรับผู้ที่ต้องการพื้นที่พื้นที่ที่เป็นที่ดินเปล่าเนี่ยเพื่อไปทำที่อยู่อาศัยนะคะ นี่ก็คือเป็นมุมมององค์ประกอบอันที่สี่ของการเลือกทำเลที่ตั้งนะคะ ว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยเราให้ความสำคัญกับองค์ประกอบในด้านไหน ข้อที่หนึ่งในเรื่องของที่ตั้งหรือภูมิศาสตร์จังหวัดอำเภอตำบลถนนแบบนี้ค่ะ อันที่สองก็คือการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภค ระบบคมนาคมถนนหนทางเป็นถนนแบบไหน อันที่สามสภาพแวดล้อมโดยรอบเป็นชุมชน เป็นป่า หรือเป็นแหล่งอุตสาหกรรมแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือองค์ประกอบของทำเลสามข้อ ส่วนอันที่สี่ก็คือแนวโน้มการพัฒนา แนวโน้มการพัฒนาจะบ่งบอกถึงว่าโอกาสที่เราจะสามารถทำเงินในอนาคตของที่ดินที่เราถือไว้ของทำเลที่ตั้งที่เราถือไว้ มันจะมีโอกาสได้พัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน เหมือนอย่างเช่นอันนึงละค่ะ เหมือนอย่างเช่นในเขตนิคมพัฒนาหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยนิคมพัฒนาหรืออำเภอนิคมพัฒนาเนี่ยเป็นพื้นที่ชนบทที่โดยส่วนใหญ่ก็จะปลูกมันสำปะหลังปลูกสับปะรดปลูกยางพาราใช่ไหมคะซึ่งเราไม่ได้รู้เลยว่า มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างในปัจจุบันพอมีรัฐโครงการของรัฐขึ้นมาเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนจากพื้นที่เกษตรกรรมเป็นพื้นที่ส่งเสริม อี อี ซี เปลี่ยนจากผังสีเหลืองอ่อนเป็นผังสีม่วงเป็นผังสีม่วงลายมันก็ทำให้มูลค่าของที่ดินค่ะจากเดิมเนี่ยไร่ละไม่ถึงล้านปัจจุบันสองล้านสามล้านขึ้นมาแล้วนะคะนี่คือเป็นลักษณะของแนวโน้มแต่โอเคละค่ะเรื่องของนโยบายรัฐเราอาจจะคาดการณ์ไม่ได้แต่ในเรื่องที่เราสามารถคาดการณ์ได้ก็คือสภาพแวดล้อมรอบข้างถนนที่ตัดผ่านถนนที่เชื่อมไปยังสถานที่ต่างๆมันมีอะไรบ้างแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงมีอะไรบ้างแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถมองไปถึงอนาคตได้ว่าถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้ไปไว้กลุ่มลูกค้าที่เราต้องการหรือกลุ่มลูกค้าที่จะมาสนใจของเราเนี่ยมีใครบ้างมีจำนวนเท่าไหร่มีโอกาสที่เราจะปล่อยได้ง่ายหรือมีโอกาสที่เราจะปล่อยได้ราคาสูงมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่ก็คือ องค์ประกอบอันที่สี่เนาะ องค์ประกอบอันที่ห้าสำคัญมากๆเลยก็คือมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะอันที่ห้า มูลค่าทางเศรษฐกิจ อันนี้คือมูลค่าทางเศรษฐกิจความหมายของเราก็คือว่าเป็นในเรื่องของทำเลส่งผลต่อราคาตลาดมากน้อยแค่ไหนนะคะทำเลส่งผลต่อราคาตลาดมากน้อยแค่ไหนความหมายก็คือว่า ในทำเลตรงนี้ค่ะมันเป็นทำเลกลางเมือง ทำเลในซอยทำเลต้นซอยกลางซอยหรือท้ายซอยแบบนี้ค่ะตรงนี้ค่ะเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เราต้องนึกถึงอย่างเช่นสมมุติว่าที่ดินที่อยู่ต้นซอยแน่นอนละค่ะมันเข้าถึงง่ายมันเข้าถึงสะดวกมันใช้ระยะเวลาในการเข้าถึงที่สั้นกว่าดังนั้นราคามันก็จะมีมูลค่าที่สูงกว่าแปลงที่อยู่กลางซอยหรือแปลงที่อยู่ต้นท้ายซอยแบบนี้ค่ะนี่คือเรียกว่าเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกแบบนึงก็คือว่าทำเลรอบนอก ราคายังไม่ได้สูงมากนักใช่ไหมแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนสมมุติเราเลือกที่ดินแปลงนึงอาจจะไม่ได้อยู่ในกลางเมืองอาจจะอยู่ในไม่ได้อยู่ในที่ชุมชนด้วยแต่ลายล้อมลายล้อมที่ดินนะคะรอบข้างที่ดินราคาเป็นอย่างไรสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรแบบนี้เราเรียกว่าเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจของที่ดินหรือของทำเลนะคะหรือบางทีเราถือครองเอาไว้เนี่ยเราถือครองแบบซื้อไว้ก่อนราคาถูกเราไม่มั่นใจว่าทำเลตรงนี้มันจะมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนแต่อยู่ๆพื้นที่ข้างเคียงมีโครงการบ้านจัดสรรเกิดขึ้นหรือมีตลาดหรือมีการพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวหรือมีการพัฒนาเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ ที่ผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาใช้บริการแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำส่งผลทำให้ที่ดินหรือทำเลที่เราเลือกณตอนนั้น มีมูลค่าทางเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจหรือมีราคาที่มันสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือเป็นองค์ประกอบอันที่ห้าของทำเลนะคะ สรุปรวบยอดก็คือองค์ประกอบของทำเลก็จะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งสภาพทางที่ตั้งทางภูมิศาสตร์จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ อันที่สองคือการเข้าถึงของสาธารณูปโภคหรือการเข้าถึงของถนนหนทางต่างๆว่ามันมันสะดวกแค่ไหน อันที่สามก็เป็นสภาพแวดล้อมแล้วก็ชุมชนรอบข้างนะคะ อันที่สี่ก็คือแนวโน้มการพัฒนา สุดท้ายอันที่ห้าก็คือมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ นี่ก็คือเป็นห้าองค์ประกอบ ของทำเลที่ตั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรเป็นอันดับแรก เราอาจจะให้ความสำคัญของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ก็ได้ เราอาจจะให้ความสำคัญของสภาพแวดล้อมก็ได้ หรือเราอาจจะให้ความสำคัญกับแนวโน้มการพัฒนาก็ได้ ซึ่งในแต่ละองค์ประกอบอะค่ะ ไม่ได้บอกว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้ด้อยกว่า หรืออันนี้จะสร้างสามารถสร้างเงินสร้างกำไรให้เราดีกว่า ขึ้นอยู่กับบริบทณตอนนั้น ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเรา ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเรา ขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยเหมือนกัน หรือสุดท้ายแล้วค่ะ การซื้อที่ดินอะโดยมากมันมักจะมาพร้อมกับจังหวะและโอกาสใช่ไหมคะ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้สนใจซื้อแต่อยู่ๆ อ้าว มีคนต้องการเงินด่วน เอาที่ดินราคาดีมาให้เรา เรามีเงินพร้อม เรามีเงินพร้อมที่จะซื้อ เราก็เก็บเอาไว้แบบนี้ค่ะ นี่เรียกว่าเป็นโอกาสหรือจังหวะ อยู่ๆวันดีคืนดี ราคามันอาจจะอัพขึ้น หรือบางทีเราซื้อเอาไว้ เราก็ได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อ เพราะเจ้าของที่ดินมาขายให้เราราคาถูกแบบนี้ค่ะ นี่คือเป็นอีกมุมนึงเหมือนกันในเรื่องของที่ดินนะคะ ซึ่งไม่มีกฎตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับ ความชอบ ขึ้นอยู่กับ หนึ่งคือความชอบเลย สองความพร้อม สามจังหวะและโอกาสที่เราจะได้ที่ดินแปลงนั้น หรือจังหวะและโอกาสที่เราพร้อมที่จะลงทุน จังหวะและโอกาสที่เรามีมีไอเดียในการที่จะพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ตรงนั้นเพื่อให้ทำเงินให้กับเราได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของทำเลแล้วก็การลงทุนที่ดินที่เราเอามาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังจะลังเลในการเลือกที่ดิน ลังเลในการเลือกทำเล ลังเลในการที่จะแบบว่าเออจะเลือกแปลงนี้หรือเลือกแปลงนี้หรือเลือกแปลงนั้นดีแบบนี้ค่ะ คือสุดท้ายแล้วอะค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเลือกได้ แต่ในอนาคตแปลงที่เราเลือกหรือทำเลที่เราเลือกมันจะดีหรือไม่ดี มันจะทำกำไรให้เราได้มากได้น้อยเท่าไหร่ มันส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับเราด้วย ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับไอเดีย ซึ่งขึ้นอยู่กับทักษะ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างที่ดินแปลงนั้นขึ้นมาให้ได้ดังทำเลที่เราเลือกนะคะ เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าเราเลือกทำเลดีแล้ว เราจะทำอะไรกับทำเลนั้นก็ได้ แต่ใช่ค่ะ จริงๆมันก็ถูก สมมุติว่าเราเลือกทำเลที่ดี ทำเลที่แบบเราเห็นว่ามันดีแล้ว เราไม่สร้างอะไรเลย ระยะเวลามันก็จะทำให้ทำเลตรงนั้นมันเพิ่มราคาขึ้นมา แต่จะดีมากกว่าหรือไม่ที่เราเลือกทำเลแล้ว เราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างลงไปแล้วมันเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอย่างเท่าทวีคูณทันทีทันใดแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของทำเลที่มันส่งเสริมให้การขายหรือการถือครองที่ดินของเรามันมีกำไรได้อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นกำไรที่ ให้ความประทับใจกับเรานะคะ ลองลองไปปรับใช้ดูนะคะ ในเรื่องขององค์ประกอบของทำเลทั้งห้าแบบนะคะ มันอาจในที่ดินในแต่ละแปลงมันอาจจะไม่สามารถเลือกทั้งห้าองค์ประกอบได้ แต่ถ้าสมมติมีทั้งห้าเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถือว่าเป็นโบนัสให้เลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันอาจทำเลที่ตั้งค่ะ มันอาจจะตรงกับองค์ประกอบหนึ่งในห้า สองในห้า หรือสามในห้าก็ไม่ผิดเพี้ยนอะไรค่ะ เพราะว่าทำเลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราแน่นอนเราสามารถเลือกได้ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดีหรือไม่ดีอย่างที่เราเลือก มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราใส่ลงไปในทำเลนั้นด้วยเหมือนกัน เราเคยเจอใช่ไหมคะว่าทำเลดีมากๆเลย แต่ทำไมธุรกิจที่ทำในทำเลนั้นไม่ success หรือไม่สำเร็จผล หรือไม่สามารถสร้างกำไรให้อย่างเป็นกอบเป็นกำเพราะอะไร ก็เพราะทัศนคติของเจ้าของหรือการสร้างสิ่งปลูกสร้างลงไป หรือไอเดียในการใส่ลงไปในที่ดินแปลงนั้นในทำเลตรงนั้นนั่นเองค่ะ นี่ก็หวังว่าสิ่งที่เราคุยในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเราก็ค้นข้อมูลมาจากใน Google บ้างใน ChatGPT บ้างนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจากไอเดียของตัวเองเลยทีเดียว แต่ว่าก็จะมีบ้างบางส่วนที่เราแชร์ประสบการณ์ในส่วนที่เราเจอ เราแชร์ประสบการณ์ในส่วนที่เรากำลังทำอยู่ ที่มันแมทกับหัวข้อที่เราหาข้อมูลมาได้ค่ะ ก็เอามาเล่าให้กับทุกทุกท่านได้ฟังไปด้วยกันนะคะเผื่อจะเห็นภาพไปด้วยกัน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ หรืออาจจะเป็น ไอเดียให้ทุกท่านได้เลือกที่ดินได้เร็วขึ้น ได้เลือกทำเลที่ถูกต้องถูกจริตถูกกับวัตถุประสงค์ของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่แบบว่าอยากรู้ว่าทำเลที่เราเลือกอะค่ะมันดีแค่ไหนมันตรงกับองค์ประกอบหนึ่งในห้านี่อะไรบ้าง ลองเข้าไปดูที่ดินในซอยพยูนหกทับหนึ่งได้นะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายที่มีขนาดหนึ่งไร่ค่ะ ก็ขายอยู่ที่ไร่ละสามล้านนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินในความคุ้มค่าได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะที่เราให้ความสำคัญกับทำเลที่สามารถเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้นะคะ และอีกแปลงหนึ่งที่เราเลือกทำเลมาอย่างดีก็คือที่ดินแบ่งขายที่อยู่ที่ใกล้หาดแม่ลำพึงอยู่ซอยลุงประโยชน์นั่นเองค่ะ ซึ่งทำเลที่เราเลือกค่ะ เป็นทำเลที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ทำบ้านพักอาศัยบ้านพูลวิลล่าบ้านตากอากาศนะคะเพราะมีบรรยากาศที่ดี เป็นทำเลที่รองรับการขยายตัวของชุมชนเมือง เป็นทำเลที่รองรับการเติบโตของที่อยู่อาศัยนั่นเอง แต่ว่าเราเพียงแค่เป็นผู้บุกเบิกรายใหม่ เราเพียงแค่เป็นผู้พัฒนาเข้าไปรายใหม่เท่านั้นเองดังนั้นนะคะ เมื่อเราพัฒนาเข้าไปเป็นคนแรกสิ่งที่เราจะได้เปรียบก็คือขนาดแปลงที่ใหญ่ในราคาที่กำลังดีนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะสองทำเล ลูกค้าชอบทำเลตรงไหน ลูกค้ามีงบที่เท่าไหร่ก็ลองเข้าไปดูได้ แล้วก็ปรึกษาเราได้ค่ะว่าตรงนั้นมันเหมาะกับอะไร ตรงนั้นมันจะสามารถทำอะไรได้เพิ่มขึ้นในการสร้างมูลค่าที่สามารถแบบสร้างกำไรได้ทันทีแบบนี้ค่ะ ก็เราเผื่อเรามีไอเดียเราก็จะตอบให้นะคะ หรือก็จะแชร์ประสบการณ์ในบริเวณรอบข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะพาไปดูพื้นที่รอบๆด้วย แต่โดยส่วนใหญ่นะครับที่ดินที่เราแบ่งขายทุกๆแปลงค่ะ เราก็จะใส่ทำเลให้ทุกคนได้อยู่แล้ว ให้ทุกคนได้เห็น ให้ทุกคนได้สามารถเช็คพิกัดโดยรอบ แล้วก็ให้ทุกคนได้สามารถที่จะดู สถานที่ใกล้เคียงในรัศมีรอบข้างนะคะว่ารัศมีรอบข้างหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรสามกิโลสามกิโลเมตรมันมีอะไรบ้างโอกาสในการพัฒนาของที่ดินแปลงนั้นของทำเลตรงนั้นมันจะมีโอกาสทำอะไรได้บ้างนะคะซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะการมองที่ดินไปในอนาคตบางท่านนะคะ ให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้านให้ความสำคัญกับถนนข้างเคียงให้ความสำคัญกับสาธารณูปโภคแต่ลืมไปว่าเอ๊ะแล้วในอนาคตในอีกห้าปีสิบปีตรงนี้มันจะแออัดแค่ไหนตรงนี้มันจะยังน่าอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ทุกคนอาจจะไม่ได้นึกถึงตรงนั้นแต่ในมุมของเรนูแล้วอยากจะแนะนำอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะว่าแน่นอนละค่ะความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราเลือกที่ดินที่อยู่ในที่ชุมชนต้องอย่าลืมนะคะว่าชุมชนน่ะมันคือชุมชนโอกาสที่เราจะได้รับอากาศบริสุทธิ์โอกาสที่เราจะได้รับบรรยากาศที่สงบสุขมันจะไม่มีเพราะมันเป็นชุมชนมันก็จะเริ่มแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เราไปเลือกที่ดินเปล่าที่ยังชุมชนยังน้อยอะค่ะโอกาสที่มันจะได้กลับมาก็คือ การพัฒนาที่ดีขึ้นการพัฒนาที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นซึ่งพอมันมีการพัฒนาที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ราคามันก็จะปรับสูงขึ้นไปด้วยความต้องการมันก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้น ราคาจากเดิมมันเราได้สามล้าน สมมติที่ซอยพยูนหกทับหนึ่งราคาปัจจุบันสามล้าน ซึ่งรอบข้างเนี่ยเข้าไปสี่ล้านห้าล้านไปแล้ว พอเราได้ถนนคอนกรีต พอเราได้ไฟฟ้า พอเราได้ประปาขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมคะ กำไรเห็นเห็นเลยจากสามล้านขึ้นเป็นสี่ล้านห้า ห้าล้านแบบนี้ ในขนาดแปลงที่ใหญ่กว่าคนอื่นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นข้อดีนะคะ เป็นลักษณะของการมองไปถึงอนาคต สามปี ห้าปี สิบปีข้างหน้า อย่ามองแค่สภาพที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะ มองไปถึงด้วยว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร ที่ดินตรงนี้จากเดิมเนี่ยยังไม่มีบ้านเรือน พอมันเป็นบ้านเรือนขึ้นมา ความต้องการจะมีมากแค่ไหน ความน่าอยู่จะมีมากแค่ไหน หรือปัจจุบัน ข้างเคียงก็เป็นบ้าน ด้านข้างก็เป็นบ้าน หลังบ้านก็เป็นรั้ว ถ้าเราทำบ้านตรงนี้แน่นอนเราอาจจะไม่เหงา เราอาจจะรู้สึกว่าปลอดภัย แต่พออยู่อยู่ไปเราจะเป็นอย่างไร เราจะยังคบกับเพื่อนบ้านคนนี้ได้อยู่ไหม เราจะยัง เราจะอยากได้ยินเสียงเพื่อนบ้านไอ เพื่อนบ้านทำกับข้าวไหมแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดนะคะ ว่าเวลาที่เราจะเลือกที่ดินแต่ละแปลงเลือกทำเลแต่ละที่นึกถึงอะไรบ้างนะคะ อย่านึกแค่สิ่งที่มองเห็นให้นึกไปถึงอนาคตไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแชร์กันในเรื่องของ ทำเลนะคะ ซึ่งสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำเลก็จะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน ห้า องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบอันแรกก็จะเป็นเรื่องของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ มันตั้งอยู่จังหวัดไหน อำเภอไหน ถนนอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ในซอยไหน ต้นซอย กลางซอย หรือท้ายซอยแบบนี้เนาะ อันที่สองคือการเข้าถึงเป็นอย่างไร ความสะดวกในถนนหนทางเป็นอย่างไร การเข้าถึงง่ายไหม ถนนหนทางสะดวกไหม ถนนหนทางที่อยู่ตรงหน้าแปลงมันเชื่อมไปยังที่ไหนได้บ้าง ถนนเป็นถนนของใคร เป็นถนนของกรมทางหลวง เป็นถนนของอบต.หรือเป็นถนนของเทศบาลแบบนี้ค่ะ อันที่สองเนาะ อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมและชุมชนรอบข้าง สภาพแวดล้อมของทำเลตรงนั้นเป็นอย่างไร เป็นตึกแถว เป็นตลาด เป็นสนามบอล สนามบอลแบบนี้ค่ะ หรือเป็นห้างสรรพสินค้าแบบนี้ หรือสภาพแวดล้อมตรงนั้นเป็นที่อยู่อาศัยกับทั้งหมดแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดเลือกว่าทำเลที่เราเลือกเราเอาไปทำอะไรนะคะ อันที่สี่แนวโน้มการพัฒนา แนวโน้มการพัฒนาของทำเลตรงนั้นเป็นอย่างไร มีโอกาสเป็นพัฒนาเป็นเฉพาะที่อยู่อาศัย หรือมีโอกาสพัฒนาเป็นร้านค้าได้ มีโอกาสเป็นพัฒนาเป็นปั๊มน้ำมัน เป็นให้เช่าแบบนี้ค่ะ นี่คือโอกาสในการพัฒนา มีผลเหมือนกันค่ะ มีผลต่อราคาเหมือนกัน เพราะว่าถ้ายิ่ง ที่ดินที่เราเลือก มันมีโอกาสเป็นพัฒนาไปได้ทั้งการค้าที่อยู่อาศัย หรือสามารถไปทำการเกษตรแบบนี้ค่ะ หรือปล่อยให้เช่าแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ทำเลที่เราเลือกค่ะ มันจะมีกำไรให้กับเราในอนาคตอย่างเป็นกอบเป็นกำหรืออย่างแน่นอน ขอให้เรามั่นใจ ขอให้เราใจเย็น ขอให้เราถือครองได้นานนะคะ แล้วยิ่งทำเลตรงไหนมันมีแนวโน้มที่จะสามารถสร้างอรรถประโยชน์หรือสร้างมูลค่าได้หลากหลาย นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะขายในอนาคตเราก็สามารถขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือเป็นมุมมองในเรื่องของแนวโน้มการพัฒนา ส่วนข้อที่ห้าก็คือเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ มูลค่าทางเศรษฐกิจความหมายก็คือว่าที่ดินตรงนั้นนะคะ มันอยู่ในที่ที่มีความต้องการมากแค่ไหน มันมีโอกาสในการที่จะ ทำเป็นโครงการขนาดใหญ่ได้แค่ไหน ทำตึกสูงได้แค่ไหน มันสามารถสร้างมูลค่าได้ได้มากกว่าการให้เช่าหรือหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งบางครั้งคำว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจถ้าเรามองกัน ถ้าเราไม่ได้เป็นนักลงทุนที่ลงทุนอยู่บ่อยๆ คำว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจ เราแค่เข้าใจเลยค่ะว่าในอนาคตถ้าเราถือเก็บไว้เนี่ย โอกาสที่มันจะทำเงินให้เราอย่างเป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันจะมีมากแค่ไหน หรือถ้าเราสร้างขึ้นมาเอง นอกจากจะทำบ้านเดี่ยว มันทำคอนโดได้ไหม มันทำโรงแรมได้ไหม มันทำห้างสรรพสินค้าได้หรือไม่แบบนี้ค่ะ เพราะการทำโรงแรมการทำคอนโด มันเป็นการต้นทุน เป็นการลงทุนที่สูงจริง แต่สุดท้ายแล้วมันก็คืนทุนเร็ว แล้วก็ได้กำไรเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจของทำเลที่เราเลือกนะคะ ห้า ข้อสรุปง่ายๆค่ะในวันนี้ แล้วที่ดินที่เรากำลังเลือกอยู่ตอนนี้ล่ะคะ เราให้ความสำคัญกับทำเลแบบไหน แน่นอนค่ะมันคงไม่สามารถที่จะได้ครบทั้ง ห้า องค์ประกอบค่ะแต่ถ้าได้ ห้า เลยก็จะดีมากนะคะ หรือท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินที่แบบมีทำเลที่ดีนะคะ ในหน้าช่องเดี๋ยวในหน้าช่อง Facebook ของเราอะค่ะเราในหน้าช่องของแอปสีฟ้าขอโทษดีเราก็จะมีลงที่ดิน สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะคะที่อยู่ติดถนนหลักเลยคือติดถนน สามสามเจ็ดหก หรือเราเรียกว่าเป็นถนนบ้านฉางเยลาค่ะ ถนนเส้นนั้นก็กว้างมากกว่า สิบสอง เมตร เป็นถนนเชื่อมระหว่างบ้านฉางไปถนนสายสามหก แล้วก็บ้านฉางไปที่ถนนสามสามสองได้นะคะ หน้าแปลงกว้างถึง สามสิบ เมตร ด้านหลังก็ติดถนนหลักถนนเทศบาลด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่าที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้าน ตรงนี้ก็เป็นอีกทำเลเป็นอีกทำเลที่สามารถสร้างมูลค่าได้หลากหลาย ที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลที่สร้างมูลค่าได้หลากหลาย อยู่ในทำเลที่ การเข้าถึงสะดวก อยู่ในทำเลที่สภาพแวดล้อมอะค่ะ เป็นร้านค้าเป็นสามารถเป็นได้ทั้งร้านค้า สามารถเป็นได้ทั้งที่อยู่อาศัย สามารถทำได้ทั้งที่พัก สามารถทำได้ทั้งคาเฟ่ เห็นไหมคะ รวบยอดทีเดียว และข้อข้อที่ห้า มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงนะคะ ด้วยขนาด สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางวา ขายเพียงแค่ เก้า ล้านค่ะ คุ้มมากๆเลย ถ้าเราซื้อเก็บไว้ เรายังไม่ได้ทำอะไร สามารถให้เช่า นอกจากให้เช่าทำร้านค้า เรายังสามารถทำ ทำเขาเรียกว่าทำที่ให้เช่าติดตั้งป้ายแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะอยู่ติดถนนหลัก แล้วก็อยู่ในพิกัดที่แบบสามารถมองเห็นในระยะ ห้าร้อย เมตรเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ทำทำทำเงินได้หลายอย่างนะคะ ก็ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางวาราคาที่ เก้า ล้านนะคะ หรือสำหรับทำเลที่เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัย แล้วก็รองรับ ที่อยู่อาศัยก็จะเป็นซอยพยูนหกทับหนึ่งนะคะ ซึ่งปัจจุบันราคาอยู่ที่ไร่ละสามล้าน ก็จะเป็นราคาที่แน่นอนค่ะลูกค้าได้กำไรแน่ตอนซื้อ เพราะว่ารอบข้างเนี่ยค่ะเขาขึ้นไปสี่ล้านห้าล้านแล้ว หรือถ้าเกิดว่าเป็นสามล้านห้าแสนบาท คุณต้องซื้อถึงห้าสิบสี่ไร่แบบนี้ค่ะ แต่ของเราหนึ่งไร่ราคาสามล้านนั่นหมายความว่ามีกำไรตั้งแต่ตอนซื้อ ถือว่าเป็น เป็นโอกาสอันดีเป็นนิมิตหมายนิมิตหมายอันดีด้วยทำเลที่ตั้งที่สำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือในที่ดินที่อยู่ใกล้หาดแม่ลำพึงขนาดเริ่มต้นที่สองร้อยตารางวาตรงนั้นก็ ทำเลที่ตั้งก็จะเหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะท่านไหนที่ชอบที่ดินริมทะเลต้องการบ้านในวัยเกษียณหรือต้องการบ้านที่สำหรับวิวธรรมชาติบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆค่ะตรงนั้นก็เป็นอีกที่นึงค่ะที่เป็นทำเล เราเลือกที่ตั้งทางภูมิศาสตร์คือใกล้แหล่งธรรมชาติที่เป็นทะเลใกล้แหล่งท่องเที่ยวก็คือหาดแม่ลำพึงนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะทำเลที่เราเลือกไว้ให้กับลูกค้าทุกๆท่านเพื่อจะตอบโจทย์ในเรื่ององค์ประกอบของทำเลนะคะจากห้าองค์ประกอบที่เราพูดถึงนะคะ ก็สนใจตรงไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะก็ฝากติดตามช่องนะคะวันไหนที่เรามีโอกาสเราก็จะมาคุยในเรื่องของที่ดินคุยในเรื่องของความรู้ในเรื่องของที่ดินนะคะที่เป็นความรู้ที่ที่เป็นพื้นฐานบ้างที่เป็นแบบละเอียดบ้างค่ะเพื่อให้เราเข้าใจในมุมของการเลือกที่ดินได้มากขึ้นนะคะเวลาเราเลือกที่ดินเราจะได้เลือกอย่างสบายใจเลือกด้วยความถูกต้องแล้วก็เลือกด้วยวัตถุประสงค์ของเราเองไม่ได้ตามใครไม่ได้ตามกระแสไม่ได้ตามนายหน้าหรือไม่ได้ตามแรงจูงใจของเพื่อนข้างเคียงแบบนี้ค่ะเลือกจากสิ่งที่เรารู้เลือกจากความรู้ที่เรามีเลือกจากเงินในกระเป๋าของเรานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะฝากติชมนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ